สวัสดีครับ ทำกินเองกับคริสนะครับ วันนี้ชวนทำข้าวมันไก่ครับ ใช้หม้อหุงข้าวทำไม่ยากด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนไปทำข้าวมันไก่กันคริสฝากกดติดตาม กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจกับช่องเล็กๆของเราบ้างนะครับ กดเรียบร้อยแล้วก็ไปลงมือทำข้าวมันไก่กันครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ล้างมือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตั้งกระทะเลยครับ ใครจะผัดในหม้อหุงข้าวทีเดียวเลยก็ได้นะครับ ที่คริสทำในกระทะเนี่ยเพราะว่าจะได้ให้เพื่อนๆเห็นได้ถนัดกว่านะครับ คริสจะเอาหนังไก่นะครับที่เหลือจากแกงเขียวหวานเมื่อวันก่อนนะครับ เอามาเจียวเพื่อที่จะให้ได้น้ำมันไก่หอมๆนะครับ พอเราได้น้ำมันตามที่เราต้องการแล้วก็ให้ตักหนังไก่ออกได้เลยนะครับ หรือถ้าใครชอบก็ปล่อยไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาออก เสร็จแล้วเติมขิงแก่ลงไปสัก3แว่นนะครับ ตามด้วยกระเทียมบุบแล้วก็รากผักชี พริกไทยด้วยนะครับ บดๆใส่ลงไปเลย ผัดให้หอมเลยครับ เราจะเติมเครื่องในไก่ที่เราลวกไว้ลงไปผัดนะครับ วิธีลวกก็ง่ายๆเลยครับ ล้างให้สะอาดนะครับ ต้มน้ำให้เดือดจัดนะครับ ใส่เครื่องในไก่ลงไป เอาให้จมน้ำนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 30 วินาทีก็เอาขึ้นมาพักไว้ได้เลยนะครับ ที่เราต้องลวกก่อนเนี่ยก็เพื่อที่เขาจะได้ไม่เละเนาะ จะได้ผัดง่ายๆนะครับ เราจะผัดให้เครื่องในไก่ของเราขึ้นสีเลยนะครับ เขาจะได้หอมๆเนาะ พอขึ้นสีเรียบร้อยแล้วก็ให้ตักแยกไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เอาข้าวสารนะครับ ที่เราซาวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงไปผัดต่อเลยครับ เริ่มต้นด้วยการคลุกเคล้าให้พอเข้ากันกับน้ำมันก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เติมใบเตยหอมลงไปครับ ใบเตยหลังบ้านคริสใบเล็กแต่ว่ากลิ่นหอมมากๆเลยครับ เราจะใส่ลงไปสัก3ใบก็พอนะครับ เสร็จแล้วก็ผัดคลุกเคล้าเขาสักนิดนึง เสร็จแล้วก็เติมผงปรุงรสไก่ลงไปสักประมาณ1ช้อนชานะครับ แล้วก็ผัดต่อครับ เกือบลืมเลยคริสจะเติมเกลือลงไปนิดนึงนะครับ ให้ข้าวของเรามีรสชาติสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราก็เติมทุกอย่างลงไปจนครบแล้วครับ เราจะผัดจนข้าวของเราเนี่ยเข้ากับน้ำมันดีเลยนะครับ แบบให้น้ำมันเคลือบข้าวให้ทั่วเลยนะครับ พอเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปหุงข้าวกันครับ เอาข้าวที่เราผัดไว้นะครับ ใส่ลงไปในหม้อหุงข้าวเลยครับ เกลี่ยๆให้เรียบนิดนึงนะครับ เติมน้ำลงไปครับ ปริมาณก็เหมือนที่เราหุงข้าวปกติเลยครับ วันนี้คริสใช้น้ำเปล่าหุงนะครับ ใครมีน้ำซุปใช้น้ำซุปได้เลยนะครับ แต่สำหรับเราไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงจะเป็นน้ำเปล่า แต่เราก็มีผงปรุงรสที่ใส่ไว้ตอนผัดข้าวนะครับ มันจะช่วยเราไว้ได้ครับ ถึงตอนนี้เราจะเอาสะโพกไก่ของเราวางไปบนข้าวเลยนะครับ ตัวสะโพกไก่ไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษครับ แค่ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ถ้ามีขนมีสิ่งสกปรกออกก็ดึงตัดเล็มทิ้งให้หมดนะครับ เรียบร้อยแล้วก็หุงข้าวได้ครับ ตอนนี้อาจจะมีคนสงสัยว่าเครื่องในไก่ไปไหน เราจะเก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวพอเราหุงข้าวจนหม้อหุงข้าวของเราเนี่ยใกล้ๆจะดีดเนี่ยค่อยใส่ลงไปในหม้อนะครับ แต่คริสจะไม่ได้หุงข้าวให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ข้าวสุกเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวสุกสวยงามครับ ลืมบอกไปว่าหลังจากที่หม้อหุงข้าวดีดแล้วเนี่ย ปล่อยให้ข้าวเราอุ่นสักนิดนึงนะครับ อย่างน้อยก็ทิ้งไว้สักประมาณ 5 นาทีครับ มาถึงตอนนี้เดี๋ยวคริสจะคนข้าวคลุกๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยบางส่วนเนี่ยอาจจะแฉะบางส่วนอาจจะแห้งเนาะ คลุกให้เขาเข้ากันนะครับ พอคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปจัดจานกันครับคริสชอบไก่ตรงส่วนสะโพกมากๆเลยครับ มันชุ่มฉ่ำเนาะ แล้วก็อร่อยไม่แข็งกระด้างนะครับ ทำกินเองก็เวลาหั่นก็จัดไปชิ้นหนาๆเลยนะครับ ไม่ต้องทุบไม่ต้องตีนะครับ มายังไงเสิร์ฟไปอย่างนั้นเลยครับเราจะเสิร์ฟคู่กับแตงกวา แล้วก็มีผักชีลอยหน้าสักยอดหนึ่งนะครับ ส่วนของน้ำจิ้มเนี่ย คริสใช้น้ำจิ้มข้าวมันไก่แบบสำเร็จรูปนะครับ ถ้าทำเองเนี่ยมันจะเยอะไป เราก็เอามาปรุงรสเพิ่มนิดนึงให้ได้รสชาติที่ถูกใจเรานะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยพร้อมอร่อยแล้วครับ เดี๋ยวคริสขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจเราบ้างนะครับ ขอให้มีความสุขกับข้าวมันไก่ทำกินเองนะครับ บ๊ายบายครับ